หมวดที่1ครับถ้าพูดถึงคำไวยพจน์ ของสัตว์มีหาง และถ้าพร้อมแล้วไปกันที่คำแรกครับ
กุญชร ช้าง ดุรงค์ ม้า กระบี่ ลิง ฉลู วัว กาสร ควายค่ะ
ถูกต้องครับหมวดที่2ครับคำราชาศัพท์ของอวัยวะภายในต้องการ5คำและความหมายของคำด้วยครับคำแรกครับ
พระปัปผาสะหมายถึงปอด พระกมลหมายถึงหัวใจ พระอันตะหมายถึงลำไส้ใหญ่ พระวักกะหมายถึงไต พระยักนะหมายถึงตับค่ะ
ถูกต้องครับ
แม่มาดีทีเดียวครับ กว่า2หมวดแรกไปได้อย่างสบายๆ แถมใช้เวลาไปไม่มากด้วย ต้องมาดูกันต่อครับว่าน้องเอิร์ธจะโชว์ฟอร์มดีแบบนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ไปเอาใจช่วยกันต่อครับ
ไปกันที่หมวดที่3นะครับตัวละครในวรรณคดีไทยที่ขึ้นต้นด้วยพอพานครับและบอกได้ว่ามาจากเรื่องใดครับ ตัวแรกครับ
พิมพิลาไลยมาจากเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ พิเภกมาจากเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ
3ครับ
พาลีค่ะ มาจากเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ
ตัวที่4ครับ
พลายงามค่ะ มาจากเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ
5ครับ
พระรามค่ะ มาจากเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ
โอ้โหถูกครับไปกันต่อนะครับหมวดที่4ครับคำสุภาพของอาหารบอกได้ว่าเมนูใดครับเมนูแรกครับ
นารีจำศีล
มาจาก
มาจากกล้วยบวชชีค่ะ
เมนูที่2ครับ
ขนมทองฟู ขนมตาลค่ะ
3ครับ
ขนมบัวสาว ขนมเทียนค่ะ
4ครับ
ขนมเส้น ขนมจีนค่ะ
5ครับ
ขนมทราย ขนมขี้หนูค่ะ
ถูกต้องครับไปกันที่หมวดสุดท้ายนะครับ
ถึงจะมีอาการสะดุดเล็กน้อยแต่น้องเอิร์ธก็ผ่านมาได้ ตอนนี้เข้าสู่หมวดสุดท้ายแล้วนะครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว แต่ยังวางใจไม่ได้นะครับ เพราะถ้าพลาดเพียงคำตอบเดียว ก็จะทำให้พลาดทุนการศึกษา 20,000 บาททันที น้องเอิร์ธครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัยแล้ว สู้ๆนะครับ
สำนวนสุภาษิตที่พูดเกี่ยวกับไก่ครับขอความหมายด้วยนะครับเริ่มครับ
ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่ค่ะ ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับซึ่งกันและกันค่ะ
2ครับ
ไก่ได้พลอยค่ะ ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองแต่ไม่รู้คุณค่าค่ะ
โอ้3ครับ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะหมายถึงความสวยงามเกิดจากการปรุงแต่งค่ะ
โอ้ 4ครับ
ไก่อ่อนค่ะ หมายถึงยังไม่ชำนาญค่ะ
และสุดท้ายครับ
ไก่แก่แม่ปลาช่อนค่ะ หมายถึงหญิงที่มีมารยาและเล่ห์เหลี่ยมมากค่ะ
ที่ตอบมาเป็นคำตอบที่ ถูกต ต้องครับ